เอาอีกแล้ว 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 มันไม่ใช่ขนม มันไม่ใช่ขนมนะคุณ กินไม่ได้ครับ มันกินไม่ได้ หญ้าข้างนอกเต็มเลย หญ้ากำลังเขียว ไปกินหญ้าข้างนอกไป ไม่เอา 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 ไม่เอาครับ ไม่เอา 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 ไม่อนุญาต ไป ไปนอกไป ไม่ให้กิน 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 ดมก็ไม่ได้ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้กิน จะรอดไปไหม ไม่ให้กิน ไม่ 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 เออ อยู่นั่นแหละ อย่าออกมานะ ขังไว้เลย จะขังไว้เลย ขังไว้เลย พูดไม่รู้เรื่อง แมวขี้ดื้อ เอาไปขายดีไหมเนี่ย เอาไปขายดีไหม เอาไปขาย เอาไปปล่อยป่า เอาไปปล่อยป่านะ ได้ยินไหม โอติน โอติน ให้แม่ไปปล่อยป่าไหม ปล่อยไหม นะ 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 ไม่ต้องเลย ทำไมนิสัยไม่ดีเลยเนี่ย ฮะ ไม่กิน ไม่ให้ดม ไม่ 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 ออกมา ออกแล้ว แน่ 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 เคี้ยวเป็นขนมเลยทีนี้ แมวขโมย แมวขโมยตัวจริง พอแล้ว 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 ไม่กิน พอแล้ว ออกมา ออกมา มานี่มา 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 ถอย รู้เรื่องไหมเนี่ย บอกให้ถอย รู้เรื่องไหม ทำไมพูดไม่รู้เรื่อง หน้าแมว หน้าแมวทำไมพูดยากอย่างหน้าแมว ไฟช็อตได้น่ะ ออกมา ออกมา มา